ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปส่องคนใหม่ชาวธาตุน้ำ อี พี ที่สองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาถึง อี พี ที่สองกันแล้วเนาะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยเนาะ แต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมีน กรกฎ พิจิก ที่ดูในโหราศาสตร์ไทย ดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ขออ่านก่อนสำหรับหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าพี่เมย์คะทำไมแบบ เราเปิด ดูแล้วเนี่ยคลิปสองคนใหม่ทำไมลักษณะเหมือนคนเก่าเราเลยอะ พี่จะบอกว่าโดยพื้นดวงชะตาเราแล้วอะค่ะ ตามวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่ระบุเราไว้อะ ต่อให้เรามาเสิร์ชอีกสิบปีข้างหน้า ลักษณะเนื้อคู่เรามันก็เป็นแบบนั้น มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่มันสามารถเปลี่ยนคนได้ ในเมื่อเรามีความรู้สึกว่าลักษณะเขาเหมือนคนเก่า แต่พี่เชื่อว่ามันไม่มีใครสามารถเหมือนกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ได้ ยินยอมหรือ allow ให้คนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตเรา คนเก่าที่ทำร้ายจิตใจเรานะ นะคะ ถามว่าสองคนใหม่เนี่ยเป็นเป็นยังไง คนใหม่คือคนใหม่เลยค่ะ คนใหม่ไม่ใช่คนที่ใหม่ๆในชีวิตเรานะ แต่คือคนใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอเลยอะ เป็นอย่างนั้น เพราะถ้าสองคนใหม่แล้วเป็นคนที่ตอนนี้อยู่ในชีวิตเราแล้ว อันนั้นไปดูสองคนคุยนะ ถ้าอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือเริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหน่อย อ่ะ อาจจะดูในคลิปรายราศีก็ได้ แต่อันนี้คือคนใหม่ในชีวิตเราเลยค่ะ คนใหม่ที่ยังไม่เคยเจอ นะคะ ลองไปดูกัน ลองไปดูกันเป็นไกด์ไลน์ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ มันไม่สามารถเป็นคนเดียวกันได้อะ แม้แต่พี่กับน้องยังไม่เหมือนกันเลย นึกออกใช่ไหมคะ ออกมาจากพ่อแม่เดียวกันยังไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นมันจะ ไม่มีทางเป็นเหมือนคนเก่าเป๊ะๆได้ เพราะ ถ้าเราไม่ได้ยอมให้คนเก่ากลับเข้ามา เท่านั้นเอง นึกออกไหมคะ พอเข้าใจกันเนาะ โอเค เปิดไพ่เทพีมาแล้ว เทพีที่อยากจะออกมาบอกชาวธาตุน้ำคือเทพีอาติติ นะคะ ไพ่ Creation นั่นแปลว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคุณได้เจอเขาอะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ออกมาบอกว่า อะไรก็ตามที่คุณเคยมโนไว้ในหัวค่ะ คิดฝันวาดฝันไว้ว่าอยากจะทำอะ แล้วมันแค่อยู่ในความฝันคุณเลยนะ พอคุณมาเจอคนคนนี้ สิ่งนั้นน่ะ มันสามารถจะเอามาทำได้จริงกับคนคนนี้เลย อืม ความหมายของไพ่ใบนี้ อ่ะ ระวังเทพีไว้ตรงนี้ นะคะ อ่ะ มาดูกัน มาดูกัน ขอไพ่สถานการณ์ปัจจุบันของ ชาวธาตุน้ำกันหน่อยค่ะ ไพ่พลังงานหลัก ได้ไพ่แปดไม้เท้า อืม ชาวธาตุน้ำกำลังมีความคิดที่จะสื่อสารกับใคร หรืออยู่ในโหมดที่กำลังมีการพูดคุย เจรจา อยู่ในโหมดของการที่ทำงานกับการพูด หรือว่า หรือว่าแบบมีการสื่อสาร แต่ไม่ใช่โหมดของคนเงียบอะ ชาวธาตุน้ำช่วงนี้ไม่ได้เงียบ หรืออยู่ในโหมดของคนที่กำลังพุ่งเป้าไปที่เป้าหมาย มีเป้าประสงค์ของตัวเองกำลังที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ในบางท่านถ้าไม่ได้พัฒนาในเรื่องความรัก มันคือการพัฒนาตัวเอง คือเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ไพ่แปดไม้เท้าเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อ่ะมาดูซิ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันคุณเป็นยังไงบ้าง มีไพ่ห้าเหรียญ มีไพ่ควีนถือไม้เท้า มีไพ่ Chariot มีไพ่ Death มันเป็นลักษณะไพ่ของคนที่น้อยใจ คุณผ่านช่วงจังหวะเวลาของการเพียรพยายามมาอย่างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเรื่องหน้าที่การงาน แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่คุณเป็นคนสู้อ่ะ ควีนถือไม้เท้าเป็นคนที่ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันยังเอาอยู่ ฉันยังไหว เพราะมันตามมาด้วยไพ่ Chariot นั่นแปลว่าคุณเป็นเลือดนักสู้ คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะไปข้างหน้า ฆ่าฉันให้ตายเหรอ ฉันไม่ตายหรอก ฉันเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ เห็นไหมไพ่ Death มัน rebirth ได้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเขากัน ลักษณะและราศีของคนใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้า อี พี ที่แล้วเราไม่พึงพอใจ เรามาดูคนใหม่ มาดูป้ายนี้กันว่าป้ายนี้ work ไหม อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอ pause นะคะ โอเค เปิดไพ่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอ่อ หน้าไพ่บอกเลยว่าคู่กรณีของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีกุม ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีมีนได้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้ อืม บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่คุณเห็นแล้วคุณชอบเลย มันตรงสเปคมาก แต่พอมาดูหน้าไพ่ยิ่งกว่าเรื่องตรงสเปคคือเรื่องขนลุก คู่คนป้ายต่อไปของคุณคนเนี้ยที่คุณจะได้เจอ ถ้า อี พี ที่แล้วไม่พึงพอใจ คู่คนเนี้ยที่จะได้เจอ สิ่งที่คุณจะได้คือหนึ่ง มันจะได้อยู่สองจำพวก เป็นคู่เวรคู่กรรม สอง Twin flame อืม พี่ว่าพี่ไม่ค่อยพูดคำนี้ในช่องเท่าไหร่ เพราะพี่ยังอยู่ในช่วงที่ศึกษาอยู่นะคะ บอกเลยว่าเป็น Twin flame มีโอกาสเป็น Twin flame ได้ ยังไงพี่เมย์ เป็นคนที่คุณเห็นครั้งแรกนะ แล้วคุณไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้เลย พี่กล้าพูด คุณจะมีความรู้สึกว่าติดหนึบมาก แล้วคุณจะงงมากๆ เป็นสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า ทำไมพอเจอแล้วเราถวิลหาแต่คนคนนี้ตลอดเลย แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มัน มันจะเป็นหนักมากตอนกลางคืน ตอนกลางวันคุณไม่เป็นไรอะ แต่พอถึงตอนกลางคืนแล้วคุณจะมีความรู้สึกทำไมฉันคิดถึงคนคนนี้ตลอดตลอดเลย แล้วฝันเห็นบ่อยๆด้วยนะ อันเนี้ย อันเนี้ยว่าของธาตุลมอะในระดับหนึ่งละ แต่ว่าของธาตุน้ำเนี่ยมีเกณฑ์มาก เขาจะเป็นคนที่ค่อยๆเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วบริหารเสน่ห์เก่งมาก เป็นคนบริหารเสน่ห์เก่งมาก เป็นคนที่มีความ มีมุมที่คุณมีความรู้สึกว่าทำไมลึกลับจัง คนคนนี้แววตา เป็นคนตาสวย ให้สังเกตคำนี้ไว้เลยนะ ให้สังเกตไปเลยถ้าคุณเจอเขา คนคนนี้ตาสวย อืม ตาสวย ถ้าจะมองอะไรบนใบหน้าตาเขาค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่โฟกัสได้ดีมากที่สุด ให้จ้องไว้เลยนะ แล้วเป็นคนที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่ามันตรงสเปคจังเลย เป็นคนจิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนมีความเป็นเด็ก เป็นคนมีความ มีความเอ็นดู มีความน่าเอ็นดูอยู่ในตัว คุณมีความรู้สึกว่าเวลาคุณอยู่กับคนคนนี้คุณสามารถทิ้งตัวได้เลยอะ เหมือนเขาจะสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ทุกเรื่อง เป็น เป็นเหมือนเบาะนุ่มๆอะ เวลาคุณไม่สบายใจอะไรคุณทิ้งตัวกับคนคนนี้ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าได้เจอกันแล้วตัวจะติดกันมากเลย อืม ตัวจะติดกันมาก เป็นคนสุภาพ เป็นคนสุภาพ คือเขาอาจจะดู aggressive กับคนอื่นนะ พี่มองแต่เขาเป็นคนที่ดูอ่อนโยนกับคุณ มีเสน่ห์ เหมือนมีความลึกลับ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากเวลาถ้า แล้วถ้าเขาคิดมาก คุณก็จะรู้ด้วยว่าเขาคิดมาก เพราะว่าหน้าไพ่มันเหมือนคนที่เชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณอะ แล้วมันสื่อถึงกันได้ว่าตอนนี้เขาทุกข์ คุณก็ทุกข์ ถ้าคุณทุกข์เขาก็ทุกข์ มันจะเป็นจุดที่เหมือนแบบดึงกันได้แบบนั้นเลยอะ เออ มันเป็นไพ่ที่เชื่อมกันได้แบบนั้นอะ แล้วมันมีความทวินหากันตลอด ตอนนี้คนคนนี้อยู่ห่างจากคุณนะ ขึ้นไพ่สามไม้เท้า ยัง ยังอยู่ในจุดที่อาจจะเป็นที่ที่มีน้ำล้อม เยอะๆหน่อย มีเกาะ อาจจะเป็นเกาะหรืออยู่ในประเทศหรือจังหวัดที่มันมีทะเล มันมีน้ำส่องถึงแล้วก็ท้องฟ้าค่อนข้างสวย มองเห็นดาวชัด เห็นทางช้างเผือกชัด อะไรเงี้ย หน้าไพ่มันค่อนข้างสื่อนิดนึง แล้วก็เป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะ เรียกว่ายังไงอะ เขาเป็นที่พึ่งให้คุณได้ คนคนนี้รู้เยอะ รู้หลายๆเรื่องแล้วก็จิตใจดี เป็นคนจิตใจดี แต่เดี๋ยวพี่จะขยายไพ่ Devil ให้ว่า Devil มาทำไม ขอไพ่ให้ Devil หน่อยสิ ได้ไพ่ห้าไม้เท้าโอเค ได้ไพ่ Devil และเป็นไพ่ Knight ถ้วย ไพ่บอกเลยว่า ความสัมพันธ์ในบางท่านที่ขึ้นมาในหน้าไพ่นี้แล้วมันไม่ใช่ Twin flame คุณก็จะสามารถรู้ได้เหมือนกันว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ Devil ขึ้นมาซ้อน Devil คิดดูแล้วกัน มันทะเลาะเบาะแว้ง มันมีเรื่องราวที่คุณตีกับคนรอบข้างคุณไปหมดเลยอะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะฟังแต่เขาหลงแต่เขา แล้วคุณจะไม่เชื่อคนอื่นเลย หน้าไพ่ดูไว้นะ ถ้าใครที่ดึงคนคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้ว คุณมีปัญหากับคนรอบข้าง ให้รู้ไว้เลยว่าคนนี้เป็นคู่กรรม แต่ถ้าในกรณีที่เป็นลักษณะ Twin flame อะ มันจะเป็นลักษณะที่ดึงดูดกันมา แล้วมันทำให้ทุกคนน่ะ มีความรัก ล้อมรอบ อะไรก็แล้วแต่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีได้เลยอะ อืม มันแบบเป็นการยอมรับ เป็นการเหมือนคนในครอบครัวมันห่างหายกันไป แล้วได้กลับมาเจอกัน เป็นแบบนั้น เพราะหน้าไพ่ขึ้นมาสองแบบเอาล่ะ ชาวธาตุน้ำคุณมีโอกาสได้เจอ ขอให้คนที่เจอไม่ใช่คู่เวรแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสได้เจอบางท่านได้เจอคู่เวรคู่กรรม บางท่านได้เจอ Twin flame เอาแหละ อืม ไหนดูซิ บรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง เอา Twin flame ก่อน เพราะว่าเราเปิดมาได้สองอัน Knight ถือไม้เท้า โอเค สี่ไม้เท้า ไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่ The Moon แล้วความสัมพันธ์ของคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมอ่ะ อืม Queen ถือดาบ Knight ถือดาบ ไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ Emperor ค่อนข้างชัดเจนมาก หน้าไพ่ของคนที่เป็น Twin flame อ่ะ เขาจะมีความคุณและเขาจะมีความกระตือรือร้นในการที่จะทำความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนให้ชัดเจน มีการพาตัวกันไปแนะนำ เป็นครอบครัว มีความรู้สึกว่าอยากสร้างครอบครัวกันเร็วๆอ่ะ เออ อยากสร้างครอบครัวกันเร็ว อยากอยู่ด้วยกันเร็วๆ อยากเป็นความสัมพันธ์ อยากตีแผ่สิ่งที่มันไม่ชัดเจนให้เป็นความชัดเจน ให้อยู่ด้วยกันให้รู้เรื่องว่าโอเคเราจะอยู่กันในสถานะไหนเราเป็นอะไรกัน เป็นไพ่ที่มุ่งมุ่งไปในทิศทางการตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตอยู่เคียงข้างกัน ในส่วนของคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะ มันเป็นลักษณะของคนที่คุณอาจจะไปเจอกับคนที่ณปัจจุบันน่ะเขาไม่ได้มีคุณคนเดียว เขามีคนของเขาอยู่ละ มีการแข่งแย่งกัน มีการที่ดึงกันเข้ามาแล้วพาให้อารมณ์เสีย แต่มันก็ทิ้งกันไม่ได้ พอมันได้ไพ่ Strength มันจะเป็นอะไรที่วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิต อันนี้ให้ส่องแล้วให้รู้เลยนะว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วไปสืบให้ดีเลยว่า ถ้าเขายิ่งมีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าดุมาก <coughs> ดุเลยแหละ ดุทั้งคู่ที่เป็นคู่เวรคู่กรรมคุณ แล้วก็ดุทั้งที่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นด้วย คุณต้องสตรองมากเลยนะคะ เอ่อ เขาชอบอะไร คนคนนี้เขาชอบอะไร อืม Death Rebirth The Magician ไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ The World หน้าไพ่เป็นลักษณะสิ่งที่เขาชอบอ่ะ มันคือ อะไรที่เป็นคุณเขาก็ชอบหมดอ่ะ คนที่เป็น Twin flame คนที่ใช่อะไรที่เป็นคุณเขาก็ชอบหมด เพราะว่าคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมที่พี่อ่านไป พี่ไม่อยากอ่านต่อให้ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไงมันก็ไม่ work ขออ่านคนที่เป็น Twin flame ให้ละกัน เพราะว่ามันขึ้นไพ่ที่แบบอะไรก็ได้ คุณมีอยู่แล้วทั้งหมด The Magician คือคนที่มีอาวุธครบมือเลยนะคะ <coughs> มี <coughs> โทษค่ะ มีดาบ มีถ้วย มีคทา มีดาบ มีถ้วย มีคทา มีเหรียญน่ะ เขาคือคนที่มีอาวุธครบมือ แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณมีทุกอย่าง ในเมื่อคุณมีอยู่แล้วทุกอย่างอะไรที่เป็นคุณเขาก็ชอบหมดอะ หน้าไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ย อะไรที่เป็นคุณเขาก็ชอบหมด มันได้หมด ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะมีปัญหาไม่เป็นไร เรายกโทษกันแล้วเราเริ่มกันได้ใหม่ เพราะไง ยังไงก็เลือกคุณ เพราะมันคือ twin flame ไง มันคือต้องคนนี้เท่านั้นอ่าฮะ แล้วดูซิแล้วเขา เขาไม่ชอบอะไร Queen of Cups หนึ่งเหรียญ ไพ่ Devil แล้วก็ไพ่ Justice หน้าไพ่เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ ถ้า ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ work อะ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ work แล้วต้อง ต้องถูกตัดสิน แล้วตัวเขาต้องหายไปจากชีวิตคุณอะไรเงี้ย มันไม่ work เลย สิ่งที่เขาจะไม่โอเคคือการที่ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขาก้าวเข้ามาแล้วคุณรักคนอื่นไปแล้วอะ คุณรักคนอื่นไปแล้ว แล้วเขาต้องก้าวเข้ามากับความสัมพันธ์ที่ต้องแย่งกับคนอื่น นี่คือสิ่งที่เขาไม่ชอบ เพราะว่าเขาคิดที่จะเลือกคุณอยู่ละ เขาคิดที่จะลงเอยกับคุณอยู่ละนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เขาไม่ชอบ เขาไม่อยากเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันผิดอะ เขาไม่อยากให้คุณรักคนอื่น เขาไม่อยากให้คุณจริงจังกับคนอื่น เขาไม่อยากให้คุณตัดสินเขา เขาอยากให้คุณอยู่กับเขานะคะ เป็นแบบนั้น ทำยังไงถึงจะได้เจอเขาว่า ขอไพ่หน่อยค่ะ ชาวธาตุน้ำทำยังไงถึงจะได้เจอเขาจ๊ะ หกเหรียญ ไพ่หกเหรียญ ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เด็กถ้วย แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้า หน้าไพ่เป็นลักษณะของการที่ ต้องรู้จักการให้โอกาสตัวเองในการไปสู่สถานที่ใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ นะคะ หรือบางท่านเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ของบางท่าน ทำไมพี่มีความรู้สึกว่าบางคนน่ะ บางคนเจอ twin flame ตัวเองไปแล้ว แล้วมันบล็อกไปแล้วอะ คุณอาจจะต้องให้โอกาสนะ ถ้าวันนั้นมีใครคนหนึ่งเดินกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ที่มีลักษณะอย่างที่พี่บอกนะ คุณอาจจะต้องเปิดใจและให้โอกาสเขานะ บางท่านเจอแล้ว ใช้คำว่าบางท่าน เพราะ twin flame ไม่ได้เจอกันง่ายๆ คนที่เจอกันมักจะเป็น soulmate และคู่เวรคู่กรรม ให้บอกอย่างนี้ไว้ก่อน อืม นะคะ twin flame คือคนที่ เหมือนมีรหัส ดี เอ็น เอ เหมือนเราเป๊ะเลยอะ ซึ่งแม้แต่คนในครอบครัวเรายังไม่มีนะ เออ เรียกว่า เรียกว่ายากระดับนั้นเลยอะ ใช้คำนี้ นะคะ อ่ะ ใช้คำว่าบางท่านเนาะ ทำ ถ้าคุณเลือกที่จะรอคนเก่าอะ คนเก่าที่คุณคิดในใจ ถ้าคุณเลือกที่จะรอคนเก่า จะเป็นยังไง มีไพ่ Judgment มีไพ่ Queen เหรียญ มีไพ่ King ไม้เท้า แล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้เท้า คุณพระ มันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆในบางท่าน บางท่านคนเก่าเวียนกลับมาจริง หรือบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็จะได้ มีโอกาสเจอคนใหม่อยู่แล้ว ไพ่บอกแบบนี้ คุณจะได้มีโอกาสเจอคนใหม่อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องรอคนเก่า หรือบางท่านที่บอกแล้วว่า ว่าบางท่านมีโอกาสเจอ Twin flame ของตัวเองไปแล้วอะ อยู่ที่คุณ คุณเลือกที่จะเจอ Twin flame หรือคุณเลือกที่จะเจอ soulmate นั่นเอง อันนี้ต้องเช็คส่วนตัวนะ เพราะว่าแต่ละคน detail ไม่เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่า คนเก่าก็มีสิทธิ์ที่จะใช่ แล้วคนเก่าไปอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะมันบางท่านไม่ได้มีคนในชีวิตคนเดียวไงจ๊ะ มีเกณฑ์ อันเนี้ยกองเนี้ยมีเกณฑ์คนเก่าเวียนกลับมาด้วย ในพอๆกับ Twin flame ไม่รู้สิคนเดียวกันหรือเปล่าไปลุ้นกันดู เอ่อ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ The Chariot นะ ไพ่ Tower นะ ไพ่เก้าดาบ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่บอกว่าอะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์เนี้ย ที่มันเครียดที่มันมีปัญหาที่มันพังลงไป มันก็เพราะคำพูดนี่แหละ มันก็เพราะคำพูดหรือสิ่งที่คุณควรจะพูดแล้วมันไม่ได้พูดต่อกันก็ได้นะ การสื่อสารถ้ามันได้มีการสื่อสารออกไปจากใจสื่อสารกันดีๆ มันสามารถเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ได้ เพราะบางอย่างค่ะ คิดแต่ไม่ได้ทำ เมื่อมันคิดแล้วไม่ได้ทำก็จะไม่มีคนรู้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเทพีเลยอยากจะออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณควรคิดไว้อะ เลือกที่ออกมากระทำนะคะ อย่ารอจนวันที่มันสายเกินไป อย่างน้อยๆความสัมพันธ์ครั้งนี้ ฝั่งนี้มันจะมี Twin flame โอเค จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปส่องคนใหม่ชาวธาตุน้ำค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ